ในช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูจากฤดูหนาวเข้าฤดูร้อน หรือจากฝนเข้าหนาวก็ดี หลังจากที่หมดฤดูเหล่านี้แล้ว สิ่งที่เราควรจะทำก็คือ การสำรวจตรวจตราดูบริเวณลำต้น ของต้นไม้ไม้ผลที่เราปลูก เราจะพบ บางต้นนั้น มันมีการถูกกัดถูกแทะ โดยพวกหนอนพวกปลวกพวกแมลงต่างๆนะครับเข้ามาเราก็จะพบร่องรอยของปลวก สร้างดิน บริเวณสร้างดินรอบๆบริเวณลำต้นนะครับ ซึ่งเห็นลักษณะอย่างนี้ก็แสดงว่า ในอนาคตข้างหน้าต้นนี้อาจจะมีความเสียหายหรืออาจจะตายได้ในอนาคต แม้ว่าต้นนั้นจะเป็นไม้สดไม่ใช่ไม้แห้งก็ตามนะเมื่อเราพบเราเห็นแล้วเราก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่า ไม้ผลเหล่านี้มันปลูกในที่ ในที่ป่าที่เขาบริเวณที่มีปลวกเหล่านี้อยู่นะครับตรวจดูร่องรอยของมันว่ามันมีช่องว่างอะไรไหมที่สัตว์เหล่านี้สามารถที่จะกัดจะกินหรือแทะเข้าไปในบริเวณลำต้น เราก็ใช้ของแข็งเหล่านี้ขูดดู สิ่งที่เราใช้นั้นก็เป็นสิ่งที่ มีในบ้านอยู่แล้ว ก็คือพวก ยากำจัดยากำจัดปลวกกำจัดแมลงแมงสาบหรือยากันยุงพวกนี้ก็ได้นะครับ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ เราก็ฉีดน้ำยานี้ลงไปในที่ว่างหรือช่องว่างเหล่านี้แค่นั้นเองแหละครับ ในส่วนที่มันยังเกาะอยู่นี้เราก็สามารถที่จะฉีดพ่นได้ เราก็สามารถที่จะฉีดพ่นได้เช่นเดียวกัน การฉีดนั้นก็เริ่มฉีดตั้งแต่บริเวณโคนต้นขึ้นไป แล้วก็ฉีดลงดินบริเวณใกล้เคียงเพื่อไล่ปลวกพวกนี้นะครับ ยาการใช้ยากันยุงกันแมงสาบกันปลวกเหล่านี้ที่ฉีดอันนี้ เป็นการแก้ไขชั่วคราว บริเวณที่เปลือกนอกเท่านั้นเอง แต่ส่วนที่อยู่ภายในและก็ในดินนั้นเรายังไม่สามารถได้กำจัดได้ ผลิตภัณฑ์อีกอันหนึ่งที่เราควรจะใช้นั่นก็คือ พวกสตาร์เกิลจีหรือคาร์โบฟูรานโรยบริเวณรอบๆลำต้น นะครับ ประมาณ สองถึงสาม กำมือเพื่อป้องกันปลวกเหล่านี้มาทำลายต้น ไม่ว่าต้นเล็กหรือต้นใหญ่หากว่าปลวกกัดกินแล้ว ก็เชื่อว่าต้นเหล่านี้ก็ตายได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งปีเราก็จะทำสองครั้ง ใส่ทุกๆหกเดือน ก็จะช่วยให้ต้นไม้ของเรา รอดปลอดภัย จากปลวก จากแมลงจากหนอนพวกนี้นั้นเวลาช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูหรือช่วงแล้งเหล่านี้เรารีบมาสำรวจต้นนะครับ ทุกอย่างที่เกิดนั้นมันมีสาเหตุของมันเสมอสำรวจตรวจตาบริเวณโคนต้นบริเวณลำต้นบริเวณกิ่งหากพบร่องรอยของการอากัดแทะของการร่องรอยของปลวกที่มาสร้างรังเหล่านี้รีบกำจัดนะครับ ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือส่วนที่อยู่ในดินเรามองข้ามไม่ได้ก็คือ ดินภูเขาเหล่านี้ มันก็จะมีปลวกโดยธรรมชาติของมันก็อย่าลืม ใส่พวกสารกันปลวกกำจัดปลวก การป้องกันนั้นเราก็สามารถทำได้สองวิธีทั้งเคมีแล้วก็ชีวภาพการใช้สารเคมีก็ใช้พวกสตาร์เกิลจีมาเชลคาร์โบฟูรานพวกนี้ ก็มีฤทธิ์อยู่ประมาณหกเดือนแต่ถ้าหากว่าเราใช้น้ำหมักราดรดเป็นประจำแมลงพวกนี้หรือ ปลวกพวกนี้มันก็จะหนีไปหายไป นะครับก็เนื่องจากว่า แมลงเหล่านี้มันจะไม่สามารถเจริญเติบโตหรือลอกคราบได้นั่นเองหรือไม่สามารถโตต่อไปได้นะครับ ท่านจะใช้วิธีชีวภาพก็ได้หรือจะใช้สารเคมีก็ได้แต่วิธีที่ปลอดภัยทั้ง คนสวนเองและทั้งผู้บริโภคก็ควรจะเลือกใช้พวกชีวภัณฑ์แต่ถ้าหากว่ารีบด่วนนะครับเราก็สามารถใช้วิธีเคมีได้ นะครับ สะดวกแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะครับ